พักบ้านพูลวิลล่าสุดฟิน นอนชิลดูหนังได้สระน้ำ เริ่มต้นวันธรรมดาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พักได้ตั้ง สิบสี่ คนแน่สระว่ายน้ำสามคูณเจ็ด เมตร พร้อมสไลเดอร์
ใกล้หาดกระทิงลายเพียง สองร้อย เมตร Cozy Breeze พูลวิลล่า
กด save คลิปแชร์ไปให้เพื่อนแล้ว F ชุดว่ายน้ำรอเลย บ้านสวยบรรยากาศดี facility ครบ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นคือกว้างขวางมาก มีโต๊ะพูลที่สลับเป็นโต๊ะปิงปองได้ ห้องรับแขกอยู่ริมสระว่ายน้ำสามารถเปิดประตูทะลุลงไปได้เลยจ้า
ได้
เปลี่ยนชุดแล้วเล่นน้ำกันดีกว่า หลังเนี้ยเขามาพร้อมกับฟังก์ชันห้องครัว อุปกรณ์ทุกอย่างคือเขามีให้ครบเลยค่ะอยู่ไม่ไกลกับตลาดลานโพ
ค่ะ
สามารถไปซื้อวัตถุดิบทะเลสดจะมากับเพื่อนหรือว่าครอบครัวเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจ
สด
Cozy Breeze Pool Villa เป็นบ้านสองชั้นมีทั้งหมดสี่ห้องนอน จะแบ่งเป็นสามห้องนอนขนาดใหญ่ นอนได้ห้องละ สี่ห้า คน ขึ้นไปดูห้องนอนชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองจะเป็นห้อง Master Bedroom นอนได้สี่คน มาพร้อมกับเตียง King Size มี Walk-in Closet มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ข้างในเลย และที่สำคัญห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะ ที่นี่มีผ้าขนหนูแล้วก็ไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ ห้องนอนชั้นสองมีระเบียงรับลมชมวิว มองลงมาเห็นสระว่ายน้ำ มองไปรอบๆได้ความรู้สึกสดชื่นมากเลย ตกดึกแล้วได้เวลาร้องคาราโอเกะ ประตูห้องรับแขกเนี่ยเปิดแล้วลงสระว่ายน้ำได้เลย เล่นน้ำกันจนเหนื่อยแล้วถึงเวลาปาร์ตี้ แล้วชอบมากเลยค่ะ หลังนี้เขามีโปรเจคเตอร์ นั่งแช่น้ำฟินๆดูหนังเพลินๆ ใครชอบบ้านหลังนี้อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาสอบถามได้เลยนะ